เครื่องเลื่อยฉลุ Monte รุ่น SS16A ใบเลื่อยเปลี่ยนง่าย ใช้งานได้แบบเขี้ยวและแบบหนีบ ปรับรอบความเร็วได้ตั้งแต่ขนาด 400 รอบจนถึงขนาด 1,600 รอบต่อนาที สามารถปรับเอียงองศาที่ตัวแท่น 0 ถึง 45 องศา มอเตอร์ขนาด 440 วัตต์ สามารถฉลุหนาสูงสุดได้ถึงขนาด 2 นิ้ว สามารถตัดได้ทั้งสองทาง ทั้งด้านหน้าและด้านข้าง น้ำหนักเพียง 14 กิโลกรัม ราคาเพียง 3,590 บาท แถมฟรีพิเศษใบเลื่อย 12 ใบ